สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชางานช่าง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ การใช้เครื่องมือเกี่ยวกับงานช่าง การใช้เครื่องมือเกี่ยวกับงานช่าง เป็นการนำความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือช่างมาใช้ในการทำงาน โดยใช้ให้ถูกวิธี คือ ใช้ให้เหมาะสมกับงาน ปลอดภัย และประหยัด เครื่องมือช่างที่ควรรู้จัก เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้งานเป็นประจำ และครอบครัวส่วนใหญ่ซื้อเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก เครื่องมือช่างที่ควรรู้จัก 1. กรรไกร กรรไกรแบ่งเป็น 2 ประเภท กรรไกรสำหรับตัดกระดาษและพลาสติก กรรไกรสำหรับตัดสังกะสีและอลูมิเนียม ใช้ตัดวัสดุที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ เช่น สังกะสี อลูมิเนียม 2. คัตเตอร์ ใช้ตัด กรีด หรือเฉือนวัสดุบางๆ เช่น กระดาษ พลาสติก ให้ขาดออกจากกัน 3. คีมตัดลวด ใช้ตัดลวดให้ขาดออกจากกัน 4. เลื่อย เลื่อยฉลุ ใช้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนและบางให้ขาดออกจากกัน เลื่อยลันดา ใช้เลื่อยไม้เนื้อแข็งและหนาให้ขาดออกจากกัน 5. ค้อนและตะปู ค้อนใช้ตอกและถอนตะปูเพื่อประกอบและถอดชิ้นงานต่างๆ ตะปูใช้ยึดวัสดุ เช่น ไม้ ให้ติดกันแน่นโดยใช้ค้อนตอก 6 ไขควงและสกรู ไขควงใช้ขันสกรูให้ยึดติดกับชิ้นงานหรือคลายสกรูออกจากชิ้นงาน สกรูใช้ยึดชิ้นงานให้ประกอบติดกัน 7 ประแจและน็อต ประแจใช้ขันน็อตให้ยึดติดกับชิ้นงานหรือคลายน็อตออกจากชิ้นงาน ประแจเลื่อนใช้ขันน็อตสามารถปรับขนาดให้พอเหมาะกับน็อตหลายๆขนาด น็อตใช้ยึดชิ้นงานให้ประกอบติดกัน 8 สิ่วใช้เจาะรู เจาะร่อง และตกแต่งผิวไม้ 9 ไม้บรรทัด ดินสอ และปากกา ไม้บรรทัดใช้วัดระยะของวัสดุที่จะใช้ทำชิ้นงาน ดินสอและปากกาใช้ทำเครื่องหมายบริเวณที่จะตัดหรือประกอบชิ้นงาน 10 กระดาษทราย ใช้ขัดผิววัสดุ เช่น ไม้ เหล็ก อลูมิเนียม ให้เรียบ และขัดสนิมบนผิวเหล็กได้ โดยใช้กระดาษทรายสีเนื้อใช้กับไม้ กระดาษทรายสีดำใช้กับเหล็กและอลูมิเนียม 11 กาว ใช้ติดวัสดุต่างๆเพื่อประกอบชิ้นงาน กาวน้ำใช้ติดกระดาษ กาวลาเท็กซ์ใช้กับกระดาษและไม้ กาวยางใช้กับหนังสัตว์และหนังเทียม สำหรับวันนี้ บทเรียนออนไลน์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ